สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการลำเลียงสารเข้าและออกเซลล์ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย การลำเลียงสารเข้าและออกเซลล์แบ่งเป็น 2 วิธีคือ 1 ลำเลียงผ่านเยื่อหุ้มเซลล์โดยตรงเป็นการลำเลียงสารขนาดเล็ก เช่นแก๊สกลูโคส กรดอะมิโน Passive Transport เป็นการลำเลียงแบบไม่ใช้พลังงานลำเลียงจากความเข้มข้นมากไปน้อย
Passive Transport แบ่งเป็น 3 อันย่อยๆ คือการแพร่เป็นการลำเลียงสารที่มีความเข้มข้นมากไปน้อย
การแพร่แบบ facilitate เป็นการแพร่ที่ต้องอาศัยโปรตีนขนส่ง การออสโมซิสการแพร่ของน้ำโดยน้ำจะเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีน้ำมากไปยังบริเวณที่มีน้ำน้อยโมเลกุลน้ำเคลื่อนที่ผ่านเยื่อเลือกผ่าน Active Transport เป็นการลำเลียงสารที่ใช้พลังงานลำเลียงจากความเข้มข้นน้อยไปมากจำเป็นต้องใช้โปรตีนขนส่งและพลังงาน ATP
2. การลำเลียงโดยสร้างถุงล้อมเป็นการลำเลียงสารที่มีขนาดใหญ่แบ่งเป็น 2 แบบคือ 1 ลำเลียงเข้าเซลล์ 2 ลำเลียงออกเซลล์ ลำเลียงเข้าเซลล์แบ่งเป็น 3 แบบคือ 1. ฟาโกไซโทซิสเป็นการยื่นเยื่อหุ้มเซลล์ออกไปโอบล้อมสาร 2. ปิโนไซโทซิสเยื่อหุ้มเซลล์เว้าบุ๋มเข้ามาด้านใน 3. Receptor Mediated Endocytosis จะคล้ายกับปิโนไซโทซิสแต่จะมีตัวรับเฉพาะ Receptor ที่เยื่อหุ้มเซลล์ หากสารที่จะเอาเข้าเซลล์มีโครงสร้างเหมือน Receptor ก็จะเกิดการเว้าบุ๋มของเยื่อหุ้มเซลล์
ลำเลียงออกเซลล์เป็นกระบวนการที่เซลล์ขับสารโมเลกุลขนาดใหญ่ออกสู่ภายนอกเซลล์ โดยสารจะถูกบรรจุอยู่ในถุงหุ้มเยื่อเวสิเคิลแล้วเคลื่อนที่ไปรวมกับเยื่อหุ้มเซลล์ปล่อยสารที่อยู่ภายในออกสู่ภายนอกเซลล์ นี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดขอให้นักเรียนกลับไปทบทวนด้วยนะครับ